อนุสติสิบ คือกรรมฐานสิบประการที่เป็นเครื่องระลึกถึงคุณงามความดีต่างๆเพื่อให้เกิดความสงบทางจิตใจ และเป็นเครื่องเตือนใจในการดำเนินชีวิต ตามหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาอันได้แก่ หนึ่ง พุทธานุสติหมายถึง การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า สอง ธรรมานุสติหมายถึง การระลึกถึงคุณของพระธรรมคำสั่งสอน สาม สังฆานุสติหมายถึง การระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ สี่ ศีลานุสติหมายถึง การระลึกถึงศีลที่ตนได้รักษา ห้า จาคานุสติหมายถึง การระลึกถึงการบริจาคทานที่ตนได้เสียสละ หก เทวตานุสติหมายถึงการระลึกถึงคุณธรรมที่ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา เจ็ด มรณานุสติ หมายถึงการระลึกถึงความตายเพื่อให้เกิดความไม่ประมาท แปด กายคตาสติ หมายถึงการพิจารณาส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อไม่ให้หลงมัวเมา เก้า อานาปานสติหมายถึงการกำหนดลมหายใจเข้าออก สิบ อุปสมานุสติหมายถึง การระลึกถึงคุณของพระนิพพาน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ